ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้าเล่นครั้งแรกนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นให้ใส่ username กับ password ที่เขาส่งมาให้ครั้งแรกนะคะ ให้เราใส่ไปได้เลย จากนั้นให้เรากดคำว่า sign in นะคะ เพื่อเป็นการเข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นก็จะไปเห็นหน้าเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ หน้านี้จะมีให้ช่องให้กรอก สาม ช่อง ช่องแรกจะเป็นรหัสผ่านที่เขาให้เรามาครั้งแรกนะคะ ช่องที่ สอง กับ สาม จะเป็นรหัสผ่านใหม่ที่ต้องใส่ให้เหมือนกันนะคะ วิธีการใส่ก็คือต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ มีตัวเลขแล้วก็มีสัญลักษณ์ในรหัสผ่านของเราด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่ผ่านนะคะอ่าเดี๋ยวมาลองตั้งให้ดูนะคะ วันนี้ก็จะตั้งเป็น เอ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็บวกค่ะ อันนี้คือวิธีการตั้งรหัสผ่านที่ถูกต้องนะคะ ใครตั้งไม่ถูกจะเข้าสู่ระบบไม่ได้นะ จากนั้นให้เรากดคำว่าบันทึกค่ะ อ่า อันนี้คือการตั้งรหัสที่ถูกต้องแล้วก็เข้าเว็บนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียบการต่างๆ สามารถอ่านได้นะ จากนั้นให้เรากดคำว่าตกลงค่ะ เพื่อเข้าสู่ระบบ อ่า ตรงนี้ก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ เรียบร้อย สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ